โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอด ใน อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ค่อยไปดูตอนตัดแล้วกันนะครับผม อ่า ห่างหายกันไปนานช่วงนี้ โอเค ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาทำที่ ที่ทำไก่ไก่สุกอัตโนมัติอะ เออ นั่นแหละ เราจะทำตรงนั้นแหละ คลิปนี้ โอเค เริ่มเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกล่องครับ ครับเกินวางตัวนี้ วางตรงกลาง ไหน อะไรวะ นี่ไง อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ แต่เตรียมไว้ไม่ครบหรอก วาง เออ ที่ลำเลียงของใส่กล่องอ่ะ เออ วางตรงนั้นแหละ เออ ต้องกดย่อก่อน อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครับ สแลบก่อน กดย่อลงแล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกใต้ตรงนั้นเดี๋ยวขอหาบล็อกก่อน บล็อกพอหรือเปล่าเนี่ย เออ ก่อนจะวางบล็อกต้องหาเครื่อง อันนั้นก่อน เครื่องยิงอ่ะ ยิงไข่ไก่อ่ะ เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวมา หาครับก่อน ไม่มี อุปกรณ์ไม่พอ มา ไปครับเครื่องยิงมาแล้ว นี่ไง เครื่องยิง มันจะไว้ยิง เอ่อ ไข่ไก่ออกมา ส่วนข้างบนจะเป็นลาวานะ ตรงนี้ให้วางเป็นที่ลำเลียงของ วางตรงนี้เลย เดี๋ยวขอหาก่อน นี่นะ วาง โอเค แล้วก็วางบล็อก สแลบไว้ข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ต่อบล็อกเพิ่ม เดี๋ยวไม่พอ ตรงนี้วางบล็อก ใช่ไหมวะ ไม่มั่นใจวะ ไม่รู้ว่าดู YouTube มาถูกหรือเปล่านะ คือทำไม่เป็นนะดู YouTube มา แป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน ใช่ไหมวะ รู้จะใช่หรือเปล่าเนี่ย เออ ไม่มั่นใจวะ เดี๋ยวกลับมาแล้วกัน ขอไปดูก่อน มันขาด เออ เนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย เออ มันขาดนี่แหละ เออ สามเหลี่ยมเนี่ย วางตรงนี้ วางบล็อกด้านล่างก็วางตรงนี้ต่อ โอเค แล้วก็วางตรงนี้ ตรงนี้ขึ้น ส่วนข้างหลังตรงนี้ให้ปิดเลยนะ ให้ปิดแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ให้ว่างไว้ เพราะว่ามันจะได้วาง เอ่อ เลสโตนท็อต ตรงนี้ด้วย ไหนขอดูหน่อย วางตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย วางผิด วางผิด มือลั่น แล้วขุดตรงนี้ออก ข้างบนด้วย อีกที่หนึ่ง อ้าว ตรงนี้ขุดผิดนะ <coughs> ไม่ใช่ขุดผิดหรอก มันจะได้วางไข่ไก่ เอ๊ะ หรือว่าวางบล็อก วางบล็อกได้อยู่วะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปแล้วกัน โอเค ให้นำผงแดงๆตรงนี้วาง โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ออก ให้วาง redstone torch ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวคราฟก่อน ให้วางตรงนี้ และตรงนี้ ไหนขอดูก่อน ถูกไหม เออ ตรงนี้อีก เออ ลืม แล้วก็เดี๋ยวผมขอผมขอดูก่อน ว่า เอ๊ะ อะไรเมื่อกี้ ว่าขาดอะไรไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค น่าจะเสร็จแล้วแหละ ที่เหลือก็นำไข่ไก่มาปา ซึ่งไข่ไก่ผมมีเยอะมาก เยอะแบบสุดๆ เยอะโคตรๆ เดี๋ยวขอ วางบล็อกกั้นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไก่มันหลุดออกมา ก็อาจจะเละๆหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา เออ ตกแต่งนอกรอบ ทำให้แบบมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยๆเลย เดี๋ยวนอกรอบผมจะสร้างเพิ่มอยู่นะ สร้างสักประมาณ สามสี่เครื่องนี่แหละ อืม มันจะได้แบบ เยอะๆหน่อย ไหนขอดูก่อน เดี๋ยวข้างหน้านี่ผมจะหากระจกมาใส่ไว้ด้วย ตรงนี้ น่าจะให้ปิดเลยนะ เพราะว่าไก่มัน จะไม่ได้ลงมา ถ้าไก่มันลงมาเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ไก่สุก เออ ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันอะไรของมันเนี่ย เออ โอ้ ฆ่าตัวตายนี่หว่า ไอ้ซอมบี้ตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอหาทางขึ้นก่อน ขอทำทางขึ้นก่อน โอเค ทำขั้นบันได บล็อก หาบล็อกก่อน บล็อกไม่มี ใส่รถค้าเพิ่ม เมื่อนำบล็อกมาวางตรงนี้หมดแล้ว ให้นำไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้มาปาใส่เลยนะ ปาใส่ยังไงก็ได้ ขอแค่ไก่ไม่หลุดออกมา เช่นผมทำงี้ไง เออ ต้องวางแบบ ช้าๆ ไม่ต้องรีบมาก โอเค ต่อสูงกว่านี้อีก เดี๋ยวไก่มันหลุด วาง วางแบบช้าๆก็ได้ ช่วงนี้ผมจะ พยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ ลงคลิป น้อยไปนิด สัปดาห์ละคลิปเองมั้ง ไม่ก็สองสัปดาห์ต่อหนึ่งคลิป ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย อยากลงคลิปให้มากอยู่แต่หาเวลาไม่ได้ คือเวลาแบบหาไม่ได้จริงๆขออภัยด้วยแล้วกัน เดี๋ยวให้นำไข่ไก่มาปาจนกว่าจะหมดเลยนะ ที่เตรียมไว้อะ ว่าไก่มันจะโตเนาะ ฟาร์มนี้ก็ต้องใช้เวลานานอยู่ เดี๋ยวช่วงนี้จะมาออนเกมเยอะๆแล้วกัน เพื่อให้ไก่มันโต มีเท่าไหร่ก็ปาให้หมดเลยนะอืมปาให้หมดเลย นั่นแหละ บางฟองก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ได้ทุกฟองนะไข่ไก่ เช่นเมื่อกี้ไงสิบหก สิบหกอ่ะไม่ได้สักตัวเลยนะสิบหกฟองอ่ะ งงมากมันเป็นได้ไง เนี่ยค่อยๆทำแล้วกัน ใกล้เสร็จแล้วล่ะ ไม่นานหรอก เหลืออีกแค่ สองสามชุดเองมั้ง ชุดละสิบหก ผมเรียกเป็นชุดนะไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกเป็นชุดแล้วกัน เรียกเหมือนเสื้อผ้าเลยไข่ไก่กูเนี่ย โอเคปาไปเรื่อยๆเลย ปาไปจนหมดอ่ะ ใกล้หมดแล้ว โอเค น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ โอเคหมดแล้ว สามสองหนึ่งหมด นี่ให้ปิดบล็อกเลยนะถ้าหมดแล้วอะ ปิดเลยปิดยังไงก็ปิดไว้เราค่อยมาตกแต่งทีหลังนั่นเอ๊ะนี่ไข่ไก่ เดี๋ยว มันโตแล้วเหรอวะ อ๋อใส่ลาวาไว้ตรงนี้โอเค แล้วตรงนี้ให้อุดไว้เลยนะ ขอดูวงจรก่อน โอเคไม่เสียหาย แล้วผมขอจบคลิปโดยเฉลี่ยเลยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ละ